สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมาสร้างประตูวาร์ปไปแกนโลกแล้วก็ไปดาวโฮราสใน Miniworld ครับ ก็จะหา map ที่มันสวยๆหน่อย แล้วก็จะมาสร้างประตูวาร์ปเลย โอเคครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ใน map แล้วครับ มันจะมีที่วาร์ปอยู่ครับ ก็คือเครื่องนี้ครับ เราสามารถวาร์ปไปได้ แต่ว่าก่อนอื่น ผมก็จะมาสร้างประตูวาร์ปก่อน เผื่อใครที่ไม่อยากลำบากขึ้นไปตรงนั้น ก็สามารถวาร์ปไปได้เลย แล้วก็ไปที่นักพัฒนา แต่อันนี้เราจะสามารถใช้ในโหมดผู้เล่นคนเดียวหรือกรณีที่เราเป็นเจ้าของห้องเท่านั้นครับ เราถึงจะสามารถสร้างได้ ถ้าเราไม่ใช่เจ้าของห้องเนี่ย หรือว่าตามคนอื่นเข้าไปในห้อง เราจะไม่เจอนักพัฒนาครับ เพราะอะไรก็ไม่รู้นะครับ ผมก็เดี๋ยวไปสืบหามา อันนี้ก็คือประตูวาร์ปแบบปกตินะครับ เราก็จะเปิดแบบนี้ได้ แต่บางคนอาจจะแบบชอบสร้างแบบใหญ่ๆ เช่นแบบนี้ แต่ว่าอันนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าเราไปแตะตรงเนี้ย มันก็จะขึ้นเป็นจุดวาร์ปมาเลย เพราะงั้นเราก็เลยจะมาทำการต่อข้างหลัง เพื่อให้มันติดกันได้แบบใหญ่ๆแบบบางคนอาจจะชอบประกอบแบบนี้ มันก็จะต่อขึ้นไป แล้วก็เอาไว้ประมาณนี้ นี่ครับ ส่วนด้านบนเดี๋ยวก็เอามาปิดไว้ก่อน เราจะทุบทิ้งเพื่ออะไรไม่รู้ ประมาณนี้แหละครับ อันนี้ก็ตรงนี้ แล้วก็ฝั่งนี้ก็มาตรงนี้ครับ หลังจากนั้นก็ทุบข้างหลังออก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวผมติดอันนี้ก่อน โอเค เดี๋ยวทุบอันนี้ออกไป จริงๆแล้วอันที่ผมกำลังสร้างอยู่กับ อันแบบเล็กอันนี้ก็คือวาร์ปได้เหมือนกันครับ แต่ว่าบางทีเนี่ย ถ้าเกิดว่าเป็นอันเล็กอันนั้นอ่ะ มันจะทำให้ตกขอบ ผมก็ กำลังหาวิธีการแก้การติดบั๊กอยู่ครับ นี่ครับ เสร็จแล้วครับแบบใหญ่ ก่อนอื่นแล้วก็คือเราจะเพิ่มเป้าหมายไปได้ แต่เรา ยังไม่ได้วาร์ปไปที่ไหน แล้วก็จะ ขึ้นที่นี่ จริงๆจะขึ้นจรวดไปก็ได้นะครับ แต่ว่าจรวดมันจะไปที่ดวงจันทร์ ไปที่โฮลัสก่อน อ๋อ ต้องใช้ เครื่องอัปเกรด เราก็ใช้ชิ้นส่วนอัปเกรดประเภท A เลยครับ มาอัปเกรด มันก็จะได้อย่างนี้ เราจะไปดาวโฮลัสกันก่อนครับ ส่งไปเลย แล้วก็นับถอยหลัง มาถึงเรียบร้อยแล้วครับ ดาวโฮลัส ผมขี้เกียจสร้างประตูแบบใหญ่อะ งั้นเอาแบบนี้เลยแล้วกัน นี่ครับ อันนี้จุดวาร์ปสิบแปด เมื่อกี้เห็นแวบๆว่าเป็นจุดวาร์ปสามใช่ไหม เดี๋ยวเราจะลองเพิ่มเป้าหมายดู ฮึบ ได้ครับ ทีนี้เราก็ลอง เอา อันนี้ไป อันนี้มันเป็นจุดวาร์ปสามเหรอ อ๋อเนี่ยเราวาร์ปมาข้างๆ นี่แหละครับ อาการบั๊กบางทีเนี่ย เวลาเราเอาไปสร้างในบ้านเนี่ย ถ้าเรามาสร้าง ประตูวาร์ปแบบติดกับกำแพงบ้าน เวลาเราวาร์ปมา บางทีมันอาจจะทำให้ ตกท้องฟ้าได้ครับ แล้วก็จะแบบสร้างข้างในตัวบ้านหน่อย แบบไม่ต้องติดกำแพง งั้นจุดวาร์ปหนึ่งไป จุดวาร์ปที่ เท่าไหร่นะ สิบแปดหรือเปล่า ลองดู ได้ครับ งั้นเดี๋ยวไปจุดวาร์ปหนึ่งด้วย อันนี้ถ้าเกิดว่ามีหลายเป้าหมายก็ จะสามารถเลือกจุดวาร์ปได้ว่าไปที่ไหน นี่ครับจุดวาร์ปหนึ่ง เอาละครับ ต่อไปผมก็จะไปที่แกนโลกครับ แล้วก็จะไป ที่สถานีดวงดาวเหมือนเดิม นี่เลยครับ ส่งไปเลย มาถึงแล้วครับสถานีดวงดาวของแกนโลก แล้วก็จะมาสร้างตรงนี้แล้วกัน เราจะไปที่จุดวาร์ปสิบแปด ก็คือที่ดาวโฮรัสเมื่อกี้แล้วก็ที่โลก โอเคครับ เราจะลองไปที่โลกก่อน นี่ครับ แล้วก็จะมาถึงโลกแล้ว อันนี้เราวาร์ปมาที่จุดวาร์ปสิบแปดเลย เพราะว่าเมื่อกี้ผมไม่ได้สร้างเป้าหมายไว้ เดี๋ยวเรากลับไปที่จุดวาร์ปหนึ่งก่อน เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ ไอ้จุดวาร์ปสิบเก้าใช่ไหมเมื่อกี้ ที่แกนโลก งั้นลองก่อน อ่ะ จุดวาร์ปสิบเก้า ได้แล้วครับ นี่แหละครับ ประตูวาร์ปที่ผมสร้างไว้ ก็ทุกคนก็สามารถเอาไปสร้างกันได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้เท่านี้ครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ